สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับมาพบกับเจ้าตัว Toyota Vigo นะครับเครื่องยนต์ 2005 ตัวนี้ปี 06.07 นะครับเป็นเครื่องยนต์อินเตอร์คูลเลอร์แล้วนะครับ ส่วนตัวรถนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับราคานี้ 200,000 กว่าบาทนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าเหมือนเช่นเดิมครับลูกค้าดาว 50,000 ก็งวดน้อยนะครับถ้าลูกค้าดาวเยอะ ก็งวดถูกลงถ้าลูกค้าดาว น้อยงวดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับในลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับผมก็คือเริ่มต้นที่ดาวที่ 25,000 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับลูกค้าที่ติดเครดิตก็ สามารถปรึกษาผมได้นะครับยังไงก็ ฝากแล้วกันนะครับมาดูรถคันนี้บ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวรถนะครับ สีนะครับ สีนี้ ได้บางนะครับแต่เคยทำสีมานะครับลูกค้าเคยทำสีมาบางๆนะครับ ทำสีมาบางๆนะครับลูกค้า เนี่ยเคาะให้เห็นเลยนะครับทำสีมาบางๆนะครับ ก็จะมีรอยผดผื่นขึ้นนะครับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวรถคันนี้เราจะไปเก็บงานนะครับทำสี เราจะเก็บงานเหมือนเดิมนะครับรถเราจะเก็บงานเหมือนเดิม ทุกคันนะครับที่มีรอยตำหนิเราก็จะ ทำสีใหม่นะครับคันนี้ เปิดฝาท้ายอ่ะ มาดูด้านฝาท้ายกันก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับฝาท้ายนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบแน่นอนนะครับด้านพื้นล่างนะครับลูกค้ามาดูด้านพื้นล่างนะครับ ไม่มีพื้นไม่มี สนิมนะครับโอ้ไม่มีผุนะครับ ส่วนตะเข็บนะครับตะเข็บปุดเป็นอาร์คตัวนี้อยู่ครบนะครับซ้ายขวา นะครับตัวนี้ RL นะครับ ตัว R อยู่นะครับฝาท้ายนะครับตัว L อยู่ครบนะครับ ส่วนพื้นกระบะก็ การในการใช้งานนะครับผมมาดูนะครับรถคันนี้ นะครับก็มีรอยผดผื่นเป็นบางจุดนะครับลูกค้ามีรอย ผดผื่นเป็นบางจุดนะครับ มันจะรอยผดขึ้นนะครับ เคยทำสีมานะครับลูกค้าแต่ได้บางไม่มีชนหนักนะครับ เพราะดูยังบางๆอยู่เลยนะครับ เนี่ยแต่ว่าทำสีมาทั้งคันแล้วล่ะนะครับ ลูกค้าหลังคาบางๆ บางๆนะครับแต่เป็นผดผื่นขึ้นนะครับเป็นผดขึ้นนะครับ นี่จะลักษณะเป็นผดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ เอาไปเก็บสีอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ฝั่งประตูตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์ 2005 ตัว E นะครับ ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เอากันให้เห็นเลยนะครับตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับภายในนะครับ เป็น เบาะกำมะหยี่นะครับ เราเปิดแคปไม่ได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเปิดแคปไม่ได้นะครับแล้วดูด้านหลังนะครับ เบาะนะครับก็ยังไม่สะอาด เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ที่เพิ่งเอาเข้ามานะครับเพิ่งเอาเข้ามาให้กับลูกค้า ผมเอามาให้ชมก่อนเลยนะครับว่า เราจะทำอะไรก่อน หลังหรือเราจะทำยังไงนะครับ กับรถทุกแต่ละคันนะครับ ดูลูกค้าดูไว้ก่อนเลยครับคราบสกปรกนะครับ ธรรมดาครับรถที่ผ่านการใช้งานมานี้จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไม่ได้ล้างธรรมดา เดี๋ยวลูกค้ามารอชมแล้วกันนะครับรถคันนี้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูตะเข็บลูกค้าครับ เดี๋ยวดูตะเข็บก่อนนะครับ มาดูตะเข็บรถคันนี้นี่ที่บอกว่าเราเคยทำสีมาทั้งคันบนล่างแล้วก็ทำนะครับ ตอนนี้พี่ภูมิกับพี่สุให้พี่สุภชัยนะครับ จะเป็นคนรื้อล้างนะครับ ดูนะครับเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบมาครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับตากล้องไล่ไปพี่ภูมิ ช้าๆครับพี่ภูมิไม่ต้องรีบร้อนนะครับ นี่คือตะเข็บรถ ส่วนด้านขวานะครับ หมุดเม็ดอาร์คนี่ก็อยู่ครบนะครับ ภายในถือว่า ก็ไม่ได้สะอาดสักเท่าไหร่ เพราะเราจะทำอยู่นะครับ ส่วนปอกนะครับก็มีรอยแตกร้าวนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับรถคันนี้น่าจะ อาศัยแดดมากนะครับ ส่วน เดี๋ยวค่อยเก็บนะพี่ภูมิ ก็จะมีรอยนะครับคันนี้นะครับ ก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีรอยเขาติด อะไรเขียวๆขาวๆแดงๆกันนะครับ อันนี้นี่แหละครับ ถ้าแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกค้า มาดูรอยบุบตรงนี้ แก้มด้านขวานะครับ มีรอยบุบนะครับ แต่บางนะครับรถคันนี้ได้บาง นะครับ ดูครับพื้นล่างนี้ผมก็เป็นคนฉีดเองนะครับว่า ลักษณะอย่างนี้เลยอ้าวเรามาดูกัน นะครับ นี่ก็คือรถบ้านยังไม่เป็นรถเต็นท์นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรถเต็นท์นะครับ เพราะว่าผมจะเป็นคนทำนะครับ น้ำหม้อน้ำนี่ก็ น้ำใสแต่ไม่มีน้ำยานะครับ ผมในกรณีนี้นะครับ ส่วนตัวโครงสร้างในรถข้างในนะครับ ก็จะเป็นค่าฝุ่นแดงนะครับรถคันนี้ก็ จะป้ายจังหวัดนครพนมนะครับ ป้ายจังหวัดนครพนม 8967 นะครับคันนี้นะครับเป็น ก็มีที่รั่วซึมนะครับ แต่เครื่องดีครับคันนี้เครื่องดีเครื่องดีไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือมีจะเปลี่ยนซีลนะครับ ซีลฝาครอบวาล์วเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ ในระบบนะครับคันนี้เคยขันนะครับ เคย คลายนะครับ ใช้ประแจคลายน็อตฝากระโปรงมานะครับ เพราะเคลียร์สีครับ แต่ไม่ได้มีชนหนักนะครับ ตามที่ผมดูคือไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ กระจกด้านหน้านะครับ มีการเปลี่ยนมานะครับ ลูกค้า กระจกด้านหน้ามีการเปลี่ยนมานะครับ ส่วนด้านข้างซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีเปลี่ยนนะครับ มีบานหน้าบานเดียว ส่วนมากก็จะโดนสะเก็ดหินนะครับ ลูกค้าส่วนมากก็จะโดนสะเก็ดหินกันซะส่วนใหญ่นะครับสมาดูฝั่งนี้ครับ ลูกค้า นี่ครับที่เขาติดกาวไอ้เป็นสีนะครับเป็นสีแดงสีเขียวนะครับไม่แนะนำให้ลูกค้าติดนะครับเท่าไหร่นะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นรอยนะครับ ที่เขาติดให้สวยงามนะครับผมก็ฉีกออกไปแล้วนะครับ ถ้าฉีกออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับปล่อยไว้นานๆผุนะครับลูกค้า อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานนะครับลูกค้ามาดูตัวตนของมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ หันมาดูฝั่งนี้นะครับ ตะเข็บนะครับ ฝั่งนี้ นะครับลูกค้าดูครับไม่มีแล้วนะครับไม่มีเดิมกว่านี้อีกแล้วนะครับนี่ก็คือหมุดเม็ดอาร์คโรงงานนะครับลูกค้าอันนี้ก็ดูทุกครั้งนะครับลูกค้า จะต้องดูทุกครั้งนะครับไปสามารถเปิดได้นะครับทุกเต็นท์นะครับเขาให้ทำให้เปิดอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ อยากได้รถมือสองกับทางร้านเรานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0626966229 นะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ 275,000 บาทนะครับเราจะทำให้คุ้มค่ากับเงินของคุณนะครับอย่างน้อยๆผมบำรุงก็ 20,000 ขึ้นอยู่แล้วนะครับทำสีก็ ทำให้ดีนะครับ เช็คช่วงล่างนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างเอาให้มันดีให้สมลูกค้านะครับตามที่ step ที่เราทำไว้นะครับว่าเราจะซื้อ อะไรใส่บ้างนะครับอย่างเช่น ตรงคิ้วกระจกเนี้ยครับไม่มีนะครับผมก็จะซื้อใส่ให้ใหม่นะครับฟิล์มนะครับไม่ดีผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้นะครับผมเปลี่ยนฟิล์มเป็นฟิล์ม เซรามิกให้นะครับผมซื้อมาแล้วนะครับเปลี่ยนให้เลย นะครับลูกค้าถ้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0626966229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับกราบลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ชมนะครับลูกค้ากดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ